เวลาไม่ค่อยมี แต่ขอสักทีไปดูแสงแรกของประเทศ กับเพื่อนสัก สามสี่ คน ทริปนี้ปลายทางของเราคือจังหวัดอุบลราชธานีครับ เราก็เริ่มจากกรุงเทพนั่งรถไฟยาวๆไปเกือบ สิบสอง ชั่วโมงครับ การนั่งรถไฟมันก็อาจจะช้าสักหน่อย แต่ได้ซึมซับบรรยากาศมากขึ้นจริงๆครับ
ครับตอนนี้เรามาถึงกันที่ สถานีปลายทางคือสถานีอุบลราชธานี ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงกว่าๆเดินทางกันต่อครับ
ก็กินข้าวกินปลากันเสร็จ แล้วก็หารถเข้าเมืองโขงเจียมกันเลยครับ เราก็เช่ามอเตอร์ไซค์จากร้านสเต็กร้านหนึ่ง ก็ก่อนเดินทาง ก็ถ่ายรูปกันสักหน่อยแล้วกัน จริงๆแล้ว การเดินทางครั้งนี้เราตั้งใจไปผาแต้มกับผาชนะไดครับ แต่ผิดแผนครับ เพราะรถเกิดสตาร์ทไม่ติดอยู่กลางอุทยานเลยครับ มันก็ไม่ใช่ปัญหาของเรานะครับ ก็คนมันจะไปนะ เราก็เลยตัดสินใจเดินกันเลยครับ แต่ก็เดินได้ไม่นาน ก็มีรถผ่านมาให้เราโบกครับ เราต้องขอบคุณพี่จริงๆครับ ก็ดูจากแผนที่ ที่เที่ยวแถวนี้ก็คงจะมีใกล้ๆก็คือน้ำตกสร้อยสวรรค์เนี่ยแหละครับ ก็ไปดูกันแล้วกัน ว่าเป็นยังไง
ครับด้านหลังผมนี่คือน้ำตกสร้อยสวรรค์ครับ ความแรงตรงนี้ บอกว่ากระเทือนพื้นครับ ดูความสูงข้างบน
น้ำตกสร้อยสวรรค์เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่สูงประมาณ สามสิบ เมตรครับ ที่เกิดจากลำน้ำห้วยสร้อยและแส้ไผ่ตกจากยอดเขานู้นแหละครับ ที่ไหลมารวมตัวกัน มองดูก็คล้ายๆสร้อยเหมือนกันนะครับ ก็จึงเป็นที่มาของชื่อน้ำตกสร้อยสวรรค์นี่แหละครับ ส่วนตอนนี้ ก็ขอไปโดดน้ำเล่นน้ำก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วที่นี่ก็ไม่ค่อยมีใครมากางเต็นท์นอนกันหรอกครับ ก็เพราะว่าเรากลับไม่ได้ จึงขออนุญาตพี่เจ้าที่นอนกันที่นี่แหละครับ มันก็ฟินไปอีกแบบนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ภัตตาคารหรูๆ แต่ภัตตาคารหรูๆก็ให้ฟีลแบบนี้กับเราไม่ได้ ถึงแม้ว่ามันจะผิดแผนไปหน่อยกับแสงแรกของประเทศไทย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แต่เราได้เห็นมิตรภาพและความทรงจำดีๆตลอดสองวันครับ ก็เป็นทริปเล็กๆที่ทำให้เรารู้จักคำว่าเพื่อนมากขึ้นครับ เออ เกือบลืมไป ทริปนี้ก็คงจะแย่ครับ ถ้าขาดพี่เจ้าที่ที่ดูแลเราอย่างดี และพาเราไปเอารถที่เสียอยู่กลางทางครับ ไปคืนร้านเลยครับ เราต้องกราบขอบคุณจริงๆครับ จากใจเลยครับ ก็หากข้อมูลผิดพลาดประการใด เราต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ถ้าคิดอยากจะเที่ยว อย่าไปแค่ให้ถึง ต้องเข้าถึงด้วยครับ เจอกันทริปหน้าครับ แล้วเราจะเล่าให้ฟังใหม่ ไปละ ไม่กี่บาทครับ
เมื่อกี้ปีนมา โคตรเลอะเลย โอ้ย น้ำ